ที่ขายดีตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ เงินไหลมานะคะ ก็จะเป็นไม้มงคล ในยุคหลังๆนะคะ ก็จะมีทั้งด่างเหลืองด่างขาวนะคะ เขาก็จะเป็นไม้ยอดนิยมด้วย เป็นมงคลด้วยนะคะ ความต้องการของตลาดไม่เคยเสื่อมคลายนะคะ ในเรื่องของเงินไหลมานะคะ มีทั้งแบบโบราณนะคะ แบบโบราณใบเขียวๆแบบนั้นนะคะ ก็ด้วยชื่อของเขานะคะ ต้นเงินไหลมานะคะ หรือเราเรียกว่า syngonium นะคะ เป็นต้นไม้ที่กึ่งเป็นไม้หลักรอเลื้อยนะคะ ลักษณะของเขาจะมีรากออกตามข้อแบบนี้นะคะ รากเขาจะออกตามข้อ ซึ่งก็จะเป็นไม้ที่เลื้อยขึ้นหลักได้นะคะ ในตระกูลนี้รากออกตามข้อ ซึ่งเวลาเราจะขยายพันธุ์ก็โดยการตัดนะคะ ตัดยอดตัดข้อลงไปปักชำนะคะ ซึ่งวิธีการการขยายพันธุ์ก็จะสอนกันอีกในบทเรียนหนึ่ง บทเรียนนี้มาทำความรู้จักกับต้นเงินไหลมาก่อนนะคะ เงินไหลมามีหลายชนิด เงินไหลมาออมชมพู ออมทองนะคะ ออมทองเราก็จะเรียกเงินไหลมาตัวนี้ อยู่ในตระกูลเงินไหลมาทั้งหมดนะคะ ออมเงินออมทอง ออมเพชร ออมออมนาค เมื่อก่อนออมชมพูก็จะเรียกเป็นออมนาคนะคะ ก็จะมีหลายตัวด้วยกันนะคะ แต่ตัวครูเองก็จะเรียกเป็นเงินไหลมานะคะ ก็คือออมเงินออมทอง ออมนาค ออมเพชร มีหลายชนิดด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นทั้งมีทั้งแบบลูกผสมแบบแคระแบบไม่แคระนะคะถ้าเป็นรุ่นดั้งเดิมนะคะ ก็จะเป็นแบบเขียวๆนะคะ รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นรุ่นเก่าๆนะคะ ซึ่งต่อมาก็จะมีหลายลักษณะด้วยกัน ก็จะอยู่ในตระกูลเงินไหลมานะคะเงินไหลมาออมเงิน เงินไหลมาออมทอง เงินไหลมาออมเพชร เงินไหลมาออมชมพู เงินไหลมาออมทรัพย์นะคะ ซึ่งก็จะ